มิจฉาชีพเนี่ยมันอาละวาดหนักจริงๆนะ
อืม
นี่ขนาดค่ะบริษัท RS Group บริษัทยักษ์ใหญ่ของเรา
อืม
ค่ะ
ยังโดนมิจฉาชีพค่ะเอาไปปลอมแล้วก็ไปแอบอ้างด้วยนะตอนนี้เราก็มีการประกาศตามโซเชียลและให้ระมัดระวังภัยว่าทางด้านของบริษัทของเราเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องวันนี้ขอประกาศผ่านสื่อผ่านทีวีตรงนี้เลย RS Group เตือนประชาชนให้ระวังมิจฉาชีพค่ะสร้างเพจปลอมเป็นผู้บริหารแล้วก็มีโลโก้ของบริษัทด้วยกล้ามากไปหลอกให้ลงทุนน่ะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีการให้ผลตอบแทนสูงแบบนี้
ชัด เออ
นี่คือเพจนะคะคุณผู้ชมคะ RS Group ของเราก็มีการโพสต์ผ่านทางช่องทางโซเชียลมาบ้างแล้วนะบอกว่าเนี่ยคือภาพปลอมเพจปลอมเอาภาพผู้บริหารจริงๆของเราเนี่ยแหละค่ะ
เออ
รวมถึงโลโก้โอยชื่อของบริษัท RS ไปโพสต์หลอกลวงชักชวนให้ประชาชนไปร่วมลงทุนแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะให้ตอบแทนค่ะตอบแทนแบบสูงอย่างนั้นอย่างนี้ล่าสุดค่ะบริษัท RS Group ขอแจ้งเตือนประชาชนอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนี้นะคะแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพที่ชักชวนให้ลงทุนในทุกกรณีเนื่องจากว่าอะไรมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับบริษัทเลยกับเพจหรือกับโฆษณาเราก็ไม่เกี่ยวข้องนะคะดังนั้นถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าใครเนี่ยโดนหลอกแล้ว
อืม ครับ
อยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามมาได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 020378888 แล้วก็ทางอีเมลนะคะนั่นก็คือ info@rs.co.th ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้
Fake news นะ
fake news เยอะ
ไม่ใช่นะหลอกลวงนะ
มิจฉาชีพก็แย่
ค่ะ
เออ
นะคะต้องระวังตัวเองด้วยนะ
ครับ อืม
อืม
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม